ปลายปีที่แล้วคุณจะจำกันได้นะครับหนึ่งในดีลใหญ่ก็คือการที่ทางด้านของ SCB เองนะครับได้มีการที่จะลงทุน 17,000 ล้านบาทในการที่จะเข้าไปซื้อหุ้น 51% ของ Bitkub Online ซึ่งก็เป็น Exchange ซึ่งมีสัดส่วนการตลาดเนี่ยสูงถึงกว่า 90% ในบ้านเรากันด้วย แต่กันนั้นก็ตามแต่ไม่ได้อยู่รายเดียวนะครับเพราะว่าต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับทางด้านของ Gulf Energy Development ได้มีการลงนาม MOU ร่วมกันนะครับกับ Binance แน่นอนว่าเป็น Exchange ใหญ่ระดับโลกกันเลยในการที่จะมีการลงทุนนะครับแล้วก็เดินหน้าในเรื่องของ Exchange Digital Asset ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วปัญหาก็คือแล้วภูมิทัศน์การแข่งขันของ Exchange เรื่องของ Digital Asset นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างจะมีผลกระทบต่อเรื่องของดีลก่อนหน้านี้ <coughs> ระหว่าง SCB กับทางด้าน Bitkub หรือไม่และอย่างไรไปฟังการวิเคราะห์ของหลากหลายฝ่ายกันบ้างท่านแรกเลยครับคุณกรกฎเศวตครุตมัตนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการวิเคราะห์ <coughs> บล.กสิกรไทยมองแบบนี้ Binance ก็แน่นอนว่าเป็น Exchange ระดับโลกก็เป็นคู่แข่งของ Bitkub เนี่ยอยู่แล้วทีนี้การที่จะเข้ามาร่วมทุนกับ Gulf นะครับแน่นอนว่าจะทำให้มันถูกหลักถูกเกณฑ์เป็นไปตามกฎเกณฑ์มากขึ้นกันด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ย่อมส่งผลเป็นแรงกระเพื่อมในการแข่งขันที่สูงขึ้นในช่วงที่ SCB ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศลงทุน 17,000 ล้านไปซื้อหุ้น 51% ของ Bitkub ออนไลน์กันด้วย คุณกรกฎยังบอกว่านอกจากนี้ยังจะเห็นผู้เล่นรายอื่นนะครับอย่างโบรกเกอร์ในตลาดหุ้นเองเขามีความสนใจนะครับคือไม่ใช่แค่2รายโบรกเกอร์อื่นในตลาดหุ้นเขาก็สนใจที่จะขอใบอนุญาตนะครับในการให้บริการเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลเหมือนกันดังนั้นคุณกรกฎเลยบอกว่าเราคงจะไม่ได้เห็นสภาพที่ Bitkub กิน Market Share 90% แบบง่ายๆอีกต่อไปแล้วนะแต่ว่าอีกหนึ่งข้อสังเกตที่น่าติดตามครับคือเรื่องของค่าธรรมเนียมเราไปเปรียบเทียบกันแบบนี้ครับค่าธรรมเนียมของ Bitkub เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 0.25 ถึง 0.30% ทีนี้ลองไปเปรียบเทียบกันกับ Binance Binance ถือว่าต่ำกว่ากันเยอะนะครับอยู่ที่ 0.10% กล่าวคือต่ำกว่าประมาณครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการแข่งขันจะสูงขึ้นเพราะการแข่งขันสูงขึ้นค่าธรรมเนียมของ Bitkub ซึ่งตอนนี้เขาเคยชาร์จอยู่ 0.25 ถึง 0.3% ก็คงจะต้องปรับตัวลงไปด้วยโดยเฉพาะยิ่งเลยกับตลาดคริปโตซึ่งปกติแล้วเขามีการซื้อขายกันเนี่ยถี่กว่าในตลาดหุ้นอยู่แล้วการเข้ามาของ Binance ในครั้งนี้ก็คือผ่านการลงนามใน MOU กับทางด้าน Gulf นะครับทำให้เกิดมุมมองเชิงลบมากขึ้นต่อดีลก่อนหน้านั้นก็คือ SCB กับ Bitkub แต่คุณกรกฎบอกคงจะไม่ถึงขนาดกระทบต่อมูลค่าหุ้นของ SCB แหละครับเพราะส่วนแบ่งกำไรจาก Bitkub ยังถือได้ว่าเป็นสัดส่วนที่เล็กมากถ้าเทียบกันกับกำไรของส่วนของแบงก์ยังไงก็ตามนะครับการที่ SCB เนี่ยไปลงทุนซื้อหุ้น Bitkub นะครับที่ PE 18 เท่าบอกว่ามันดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงนักนะครับเพราะที่ผ่านมา Bitkub มีการเติบโตแบบเป็นเท่าตัวกันมาโดยตลอดเลยนะครับหลังจากนี้การคาดการณ์เนี่ยคงจะไม่ได้เติบโตอย่างเท่าตัวนะครับในแต่ละปีแต่ละปีแต่น่าที่จะมีการเติบโตในระดับ 3-40% ต่อปีอยู่ดีอันนั้นคือคุณกรกฎนะครับมาดูอีกท่านหนึ่งกันบ้างคุณภาสกรหวังวิวัฒน์เจริญเป็นผู้บริหารสายงานวิจัยของบล.เอเชียพลัสมองประเด็นนี้บอกว่าเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องของดีลก่อนหน้านี้ก็คือ SCB กับ Bitkub บอกว่าเมื่อมีตัวเปรียบเทียบก็คือ Gulf กับ Binance ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าทำให้ดีลก่อนหน้านี้ก็คือดีลนี้แหละครับ SCBX กับ Bitkub เนี่ยดูแล้วความคุ้มค่ามันอาจจะน้อยลงไปบอกว่าทีนี้จะต้องไปดูรายละเอียดแล้วนะครับของ MOU นะครับระหว่าง Gulf กับ Binance ว่าแล้วพวกเขาจะเดินหน้ากันต่อไปในรูปแบบไหนกันบ้างเบื้องต้นคุณภาสกรบอก น่าในเรื่องของความได้เปรียบนะครับถ้าไปดูนะครับ SCB เองนะครับถือได้ว่าเป็นเจ้าใหญ่มีความน่าเชื่อถือในอุตสาหกรรมที่ตัวเองอยู่มาเป็นเวลา100 ปีแล้วก็คือเรื่องของการเงินฐานลูกค้าที่มีอยู่เดิมก็แข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ฐาน Bitkub เองก็ถือได้ว่าแน่นหนาเพราะฉะนั้นมีความหมายว่า SCB กับ Bitkub มีพื้นฐานที่สำคัญคือฐานลูกค้าแล้วก็ความน่าเชื่อถือในอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำกันอยู่ตั้งแต่ต้น บอกว่าแม้ว่าการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ดูแล้วจะรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าผู้เล่นรายใหม่ก็ทยอยเข้ามามันคงจะช่วยให้อุตสาหกรรมในแง่ภาพรวมเนี่ยเติบโตขึ้นด้วยแล้วบอกธุรกิจนี้เนี่ยโดยปกติแล้วจะวิ่งตามนะครับปริมาณการซื้อขายในตลาดที่ก็จะเติบโตในอุตสาหกรรมกันด้วย คุณภาสกรบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับมองว่าการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นก็เป็นธรรมชาติของอุตสาหกรรมใหม่แบบนี้แหละครับทีนี้ลองไปเปรียบเทียบดูโบรกเกอร์หุ้นในบ้านเรายังมีตั้ง38แห่งก็ยังสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองว่าเรื่องของตลาดคริปโตนั้นยังมีความน่าสนใจมันก็คงจะเติบโตกันได้ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามอง prospect ของตลาดคริปโตในอนาคตต่อไปเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทีนี้เรามาดูตัวเลขกันนะครับของ SCB กับทาง Bitkub กันบ้างนะครับกรณีของ Bitkub นะครับในช่วง 9 เดือนของปี 2564 คือปีที่แล้ว มีกำไรสุทธิเนี่ย 1,500 ล้านบาทในเชิงฐานกำไรปกตินะครับที่ส่งผ่านมายัง SCB ยังถือได้ว่าเป็นสัดส่วนที่ยังมิได้มีนัยยะมากนักถ้าเทียบกันกับธุรกิจหลักของตัว SCB กันเองเพราะถ้าประเมินในเบื้องต้นแล้วพบว่า Bitkub นะครับน่าจะมีกำไรทั้งปีประมาณ 2,000 ล้านบาทซึ่งแน่นอนพอเขาหุ้นกันนะฮะ51 กับ 49 กำไร 2,000 ล้านที่ส่งผ่านไปยัง SCB ก็จะประมาณครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ล้านบาทแต่อย่างไรก็ตามนะครับเป็นสัญญาณให้เห็นแล้วนะครับว่าก็จะมีผู้เล่นที่หลากหลายและมากรายมากขึ้นในตลาด Exchange ของ Cryptocurrency และสินทรัพย์ดิจิทัลกันด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ